นี่ครับ ไก่ทอดอิสลาม ชื่อร้านอะไรนะ
บางอาร์ตข้าวหมกไก่ครับ
อ่า อะไรนะ
บางอาร์ตข้าวหมกไก่
บังอาร์ตบังอาร์ต
นี่นะครับ
ข้าวหมกไก่ เออ บังอาร์ตข้าวหมกไก่ไก่ทอด อำเภอเมืองประจวบ ทอดใหม่ทุกวัน ใหม่ไม่ใหม่ดูนี่ ดูที่นี่เขามาเป็นถังเลยแบบนี้ มากันเป็นถังๆนี้เลย นี่ หมักไว้เรียบร้อย
ผมว่า ละเอียดที่ยา
เราก็จะตักไอ้
ประมาณนี้
เขาเรียกมัน
ว่า
เขาเรียกเศษแป้งเหรอ
ครับผม
อันนี้ก็มีคนมาซื้อ
ไม่มีครับก็
ผสมสมให้เอาให้ลูกน้อง
ผมให้ลูกน้องไง นะครับผมให้หมา
อ๋อ อ๋อร้านนี้ก็ให้มีลูกน้องด้วยนู่นนู่นนู่นเขาไปให้แบบพวกโครงกระดูกนะ
ใช่ครับ ผมซื้อให้หมา
ขายโครงเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นถุงนั้นถุงละยี่สิบครับ
อ๋อถุงยี่สิบนู่นนู่นถุงยี่สิบ ได้เยอะด้วย
ผม
ให้น้องหมาน้องแมวถุงละยี่สิบบาท แต่คนก็กินก่อนแล้วกัน นี่เหลืองๆ กรอบๆครับกรอบๆ บางอาร์ตคนไหนคนนี้เหรอ
ผมครับ
อ๋อบางอาร์ต นี่บางอาร์ตบางอาร์ต ไม่ใช่บางอาจนะบางอาร์ต <laughs> บางอาร์ตเอ่อ ประจวบ อ๋ออันนี้ส่วนไหนของมันนะ น่อง
อันนี้น่องสะโพกครับ
น่องสะโพก น่องสะโพกนะครับ
น่องติดสะโพก
อ่า นี่เขาจะผึ่งน้ำมันไว้อ่า ชิ้นใหญ่มากถ้าชิ้นเดียวนี่เท่าไหร่เขาขายยกชิ้นไหม
มีห้าสิบห้าสิบห้าถ้าเป็นเนื้อสะโพกก็เนื้อสะโพกเนื้อล้วนสี่สิบบาทครับ
ห้าสิบ อ๋อสี่สิบบาท
สี่สิบห้าแล้วแต่ขนาด
ขายไม่แพงด้วยร้านนี้ นี่นี่ อ๋อที่ก็ใช้ต้องใช้มือสดๆนะ
ครับผม
มือจุ่มในน้ำมันด้วยไหมบางเจ้า
ไม่ไหว
<laughs> บางเจ้ามือจุ่มลงไปในน้ำมันเลย
บางเจ้าด้วย
อันนี้ไม่มีของนะ
ครับ
<laughs> ไม่มีไสยศาสตร์ช่วยก็ต้องเออแบบนี้ก่อน นี่ นี่ใส่เข้าไป
คุณครับ
ใส่เข้าไปแบบนี้อ๋อผึ่งผึ่งไว้ด้วยใช่ไหม
แปะให้มัน
แปะ
แข็งตัวก่อนนะครับ
burn burn อ๋อ burn ให้แข็งตัวก่อน
ใช่ เพราะถ้าลงไปเลยมันจะห่อแล้วไก่มันจะไม่สุกนะ
มีไหลไปไหมไหลไปบ้างบางที ไหลลง
ไม่ไหลไม่ไหลครับ
เออเขาบอกเขาจะมีสูตรนะแปะไว้ก่อน ไม่ให้มัน
เพราะถ้าลงไปเลยมันยินไปห่อนะ
เนื้อจะห่อแล้วตั้งไม่ตรงไม่สวย
ใช่ครับ
นี่สูตรเด็ดเคล็ดลับ แปะไว้ก่อนประมาณสักแปดชิ้น สองสี่หกแปดชิ้น
ฮะ
ริมกระทะแปดชิ้น นี่ อันนี้สุกแล้วก็จะไป ไปไว้ด้านหน้าเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่าจะเป็นอย่างนี้
เนี่ย
แล้วก็จุ่มไปอ่าแล้วก็ปล่อยจุ่มไป
ปล่อยไปเลยฮะ
สุกแล้วก็จะลอยขึ้นมา
ใช่ครับ
นี่ ก็ประมาณนี้นะ ร้านบังอาทนะครับก็ เป็นไก่ทอดข้าวมันข้าวหมก ไก่ทอดแล้วก็ข้าวมันธรรมดาไม่มีเหรอ
มีครับมีไก่ต้มไก่ทอดเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อไก่ต้มก็มีไม่เห็นไก่ต้มสักที
มันไก่ต้มใช่แต่เราไม่ได้แขวนไว้เรา
อ๋อเขาไม่แขวน
เอาเป็นสะโพกครับเนื้อสะโพก
ครับครับ เป็นไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดอ่าแบบนี้เลย
ลอกไว้แล้ว
น่ากินมากเลยประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่ตรงป้อมสี่แยก สี่แยกไฟแดงพอดีนะนี่ ป้อมด้านนี้ นี่ชื่อร้านเขา นี่เลยพี่บังอาร์ตข้าวหมกไก่นะครับมีเบอร์โทรให้ด้วยนี่เบอร์โทรใครจดไม่ทันดูเอานะ นี่ใครจะให้
ครับผมพอเท่าไหร่
โทรสั่งจองได้
ไก่ ทอดข้าวมันไก่ทอด